คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นเกม Snowbreak Containment Zone โดยสังเขปนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ GAMETALK ตามใจฉัน ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงว่าเมนูคำสั่งมีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ เพราะเกมนี้มีภาษาไทยอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องดีกว่าว่าความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้เป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ ผมจะมาพูดถึงระบบการเล่นก่อนนะครับ จะบอกว่าระบบการเล่นเนี่ยผมไม่ขออธิบายละกันว่าวิธีการเล่นเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เพราะว่ายังไงซะ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะมีสอนเป็นระยะอยู่แล้วนะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะพูดคือระบบการเล่นเกมนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือมันน่าจะมี action ที่มากกว่านี้ คือจะบอกคุณผู้ชมว่าบางทีเนี่ยจะมีศัตรูระยะประชิด มาโจมตีเราด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับ จะเน้นแต่โจมตีที่เป็นแบบยิงมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่มีการกด แบบว่าเข้าไปต่อยเตะแบบระยะประชิดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะมีเรื่องของการ support โดยการแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนตัวละครบางทีก็ใช้ Support Attack อะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยผมกด Support Attack เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเค เอาเป็นว่าขอย้ำอีกทีคือระบบการเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าสนุกดีแต่ข้อเสียคือ action มันควรจะมีมากกว่านี้อย่างเช่น ควรจะมีเรื่องของการตีระยะประชิดด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการบังคับนะครับ ผมคิดว่าโดยส่วนตัวควรเล่นจอยดีกว่านะครับ เพราะว่าเล่นจอยเนี่ยมันจะบังคับง่ายกว่าเวลาคุณผู้ชมเน้น touch ในการเคลื่อนไหวแล้วก็ยิงอะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณผู้ชมเล่นแรกๆเนี่ย เวลาคุณผู้ชมเล็งปืนไปที่ศัตรูตัวใดก็ตามนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นบางปืนนะฮะ อย่างเช่นปืนกลเนี่ย ทั้งๆที่ไม่ได้ยิงเลย แต่พอเล็งเป้าไปที่ศัตรูปุ๊บจะยิงปุ๊บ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 เฉยเลย ซึ่งคุณผู้ชมต้องไปปรับใน setting อีกทีเพื่อที่จะปิด auto การยิงนะครับ โอเค ในส่วนของกราฟิกนะครับ ผมคิดว่าเป็นเกมที่กราฟิกสวยเกมหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ว่ามือถือผมเนี่ยผมปรับกราฟิกสูงๆแล้วโอ้โหเครื่องร้อนจี๋เลย ของผมใช้ Poco X3 Pro เนี่ยพอปรับเป็นกราฟิกสูงๆ frame rate 60 นี่เครื่องร้อนสดๆ เชื่อไหมครับ ผมต้องปรับลดลงมาให้เป็นภาพระดับกลางแล้วก็ FPS เหลือ 30 นะครับ มันจะดูอุ่นหน่อยนะครับผม เอาง่ายๆก็คล้ายๆ Honkai Star Rail นี่แหละครับ พอปรับกราฟิกสูงปุ๊บนี่โอ้โห กินสเปคของจริงเลยเครื่องร้อนสุดๆอ่ะต้องแบบว่าเป็นมือถือที่ราคาแพงๆ และสเปคโคตรดีอ่ะถึงจะสามารถ เขาเรียกดีอ่ะรองรับเรื่องของความร้อนสูงๆได้นะครับ ประมาณนี้จ้า ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้มันเป็นเกมฆ่าเวลาเกมหนึ่งเลย ยังไงคุณผู้ชมที่ชอบเกมแนว 3D Shooting อยู่แล้วเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ตรงนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากที่ผมได้พูดไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ